สวัสดีค่ะ รายการเส้นทางบันเทิง ตอนนี้อยู่กับแอนนา
และอีฟค่ะ
เราอยู่ที่กองละครบ้านนางรำค่ะ
แล้ววันนี้นะคะ พวกเรามีเกมสนุกๆมาเล่นกันค่ะ จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
ซึ่งเรื่องนี้ก็เกี่ยวกับทางภาคอีสานด้วยค่ะ เข้าทางแอนนาเลยค่ะ เพราะว่าแอนนาเป็นคนอีสานอยู่แล้ว แล้วในเรื่องก็ต้องพูดภาษาอีสานด้วยค่ะ แล้ววันนี้ก็มีเกม
ภาษากลางปะทะ
ปะทะภาษาอีสานค่ะ ขอออกตัวก่อนนะคะ ภาษาอีสานในแต่ละจังหวัดเนี่ยมีสำเนียงที่ต่างกัน แล้ววันนี้แอนนาก็จะพูดภาษาอีสานไปทางจังหวัดหนองคายค่ะ ซึ่งเป็นบ้านเกิดของแอนนาเองค่ะ จะมีคำว่าอะไรไปดูกันเลยค่ะ
ประโยคแรกภาษากลาง ไม่อยากให้คิดมาก แต่อยากให้คิดถึงนะ
บ่อยากให้คิดหลาย แต่อยากให้คิดถึงเด้อ
ข้างหลังเป็นร้านกาแฟ แต่ข้างๆแกเป็นเราได้ปะ
ข้างหลังเป็นร้านกาแฟ แต่ข้างๆเจ้านะเป็นเฮาได้บ่
เออ พี่ชื่ออะไรคะ ชื่อที่รักหรือเปล่า
อ้ายซื้ออีหยังคะ ซื้อที่รักบ่
คนดีชอบแก้ไข คนอะไรน่ารักจัง
คนดีมักแก้ไข คนอีหยังน่าฮักแท้
ลองมาเดินด้วยกันไหม ถ้าไม่ใช่เดี๋ยวเดินมาส่ง
ลองมาย่างนำกันบ่คันบ่แม่นน่ะเดี๋ยวย่างมาส่ง
อย่างมาส่ง เกิดก่อนเป็นพี่ แต่เกิดทีหลังเป็นแฟนได้ปะ
เกิดก่อนเป็นอ้าย เกิดที่หลังนี่ขอเป็นแฟนได้บ่
เจอหน้าขี้เกียจทัก ขอรักเลยได้ปะ
พ่อหน้าขี้คร้านทัก ขออะหยังกันนะลืม
<laughs> ขอรักเลยได้ปะ
พ่อหน้าขี้คร้านทัก ขอฮักเลยได้บ่
อืม ฟังแล้วมันดูน่ารักอะมันดูแบบมันดูแบวแบวขึ้นเออน่ารักดีแบบว่าฟังแล้วมันดูแบบว่ามันก็จะเป็นอีกมูดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยดูมีความแบบอ้อนขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
โอ้หนักใจมากค่ะ หนักใจเลยรู้ไหมคะ จากที่พูดอีสานแล้วมาพูดกลางอะค่ะ ค่อนข้างที่จะยากเพราะว่ามันจะไปแปดแม้มันจะแปลก มันจะแปดไปทางอีสานนะเข้าใจไหมคะ
แปลกหรือเปล่า
แปดแบบแค่แหลดนะแม้มันแค่แหลดไปนะ
แปด พูดแพลบ
เหมือนแบบสมมุติพูดกลางอยู่ดีๆ แล้วมันก็ไปทางอีสานอะ
ทะเลถลาย
มันจะเนอเนออะมันจะพูดเนอ
อ่า
อ่า มันจะแค่แหลดแค่แหลดไปทางอีสาน ก็อย่างอยู่ลังเทือแบบว่า เอ้าเห็นไหมกลับมาก่อน
ก็ตอนแรกตอนแรกคิดว่าพี่แอนนาจะแบบมีความแบบสาวหวานเรียบร้อย ดูจากรูปดูจากอะไรอย่างเงี้ยจะดูแบบว่าแต่งตัวฟุ้งฟิ้งมุ้งมิ้งแต่ว่าตัวจริงแบบตัวจริงไม่ได้หวานขนาดนั้นตัวจริงก็จะมีความแบบแมนแมนลุย
ก็ดีใจค่ะที่ได้ร่วมงานกัน แล้วก็ได้เล่นเป็นเพื่อนกัน
ๆอืม
ตอนแรกแบบก็แบบเราก็ไม่รู้ว่าจะคุยกับน้องยังไงว่าแบบ เอ๊ะจะคุยกันยังไงดีแล้ว
เออจะสนิทกันยังไงดี
เออใช่ ก็เลยทักน้องเลยว่า เราเราเป็นเพื่อนกันนะ
ฝากแฟนๆนะคะ ติดตามชมนะคะละครของพวกเราแล้วก็ติดตามความคืบหน้าของละครนะคะ เพราะว่าทุกคนเนี่ยตั้งใจมากแล้วก็แน่นอนว่าค่ายของพี่กบเนี่ยรับรองเรื่องความดราม่าแบบงานละเอียดยิบค่ะรับรองว่าสนุกแน่นอน
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ